จ้าพี่น้องพบกับแม่รินอีกแล้วเด้อแม่รินสิมาเฮ็ดก๋วยจั๊บเด้อมื้อนี้เด้อมาต้มก๋วยจั๊บญวน เฮาก็มีวัตถุดิบนี่ละมีกระดูกหมูน้ำซุปเฮ็ดน้ำซุปเนาะแล้วก็มีเส้น เส้นก๋วยเอ่อก๋วยจั๊บสดมี เอฟ ซี ซื้อมาฝากแต่อุบลนี่จ้าเฮ็ดบ่เบิดดอกเหลือจักครึ่งหนึ่ง แล้วก็ มีรากผักชีใส่น้ำซุปกับกระเทียมบุบแล้วก็เอาเกลือแล้วเราต้องใส่อันนี้นะมันค่อยจะหวานน้ำซุปนะจ้ะหัวไชเท้าขาดบ่ได้จ้ะ แล้วก็มีผงปรุงรส แล้วก็พริกป่นจ้ะพริกป่นแม่ลินสิเฮ็ดเฮ็ดพริกเผาเองจ้ะสูตรแม่ลินเองจ้ะแล้วก็หอมที่เฮาหั่นไว้แล้วเอาแบบ หั่นให้มันเสมอกันเด้อพี่น้องเด้อเวลาสุกมันค่อยสิสุกพร้อมกันเด้อเด้อจ้ะหั่นให้มันชิ้นเท่ากันสิเฮ็ดหอมเจียวเองจ้ะอันนี้ เดี๋ยวเฮาสิ มาลงมือต้มน้ำซุปเลยเด้อจ้ะเด้อหมูยอหรือหมูยอหมูยอต้องใส่น้ำค่ะมันค่อยแซ่บแล้วก็มีหอม หอมสดกับ หอมป้อมบ้านเฮาล่ะละจ้านี่ แล้วก็เฮาสิมาลงมือเฮ็ดแล้วเด้อน้ำเดือดแล้วจ้า ก่อนอื่นเนาะ รากผักชีเฮาบุบแล้วนี่ใส่เป็นชิ้นโลด ใส่เข้าไปจ้า แล้วก็กระเทียมกับเกลือใส่เลยจ้า หมูหมูเฮาล้างแล้วล้างอย่างดีแล้วทำความสะอาดแล้วจ้ะ เฮาก็สิใส่เนาะ ใส่ลงไปเลยจ้ะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ต้มให้มันเดือดสักจักหน่อยแล้วเฮาก็สิผ่อนลงเป็นไฟกลางเด้อพี่น้องเด้อ ตามมาด้วยหัวไชเท้าจ้ะ มันเฮ็ดเฮ็ดให้น้ำซุปเฮาหวานเด้อพี่น้องเด้อใส่เข้าไปจ้า รับเส้นเฮาเนาะเฮาก็ต้องมาล้างก่อนเด้อจ้าเพราะว่าล้างเอาแป้งออก บ่ล้างมันสิเฮ็ดให้ ให้เหนียวนี่ต้องเฮาต้องล้างออกแต่ว่าแม่ลินสิเอาครึ่งหนึ่งก่อน ล้างครึ่งหนึ่ง เฮาก็บิดออกโลด แต่ว่ากินพออิ่ม อ่าพุ่นน่ะแป้งเต็มอยู่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเราล้างก่อนเด้อ เราล้างก่อนเราค่อยสิมาตัดอีก ล้างก่อนพุ่นมันไม่ได้แป้ง ล้างออกดีๆล้างเอาแป้งออก มันสิเฮ็ดให้เหนียว บ่น่ากิน เอากินพอดี สามสี่ถ้วย แต่ว่าเราก็สิแช่น้ำไว้อีกคือเก่าเด้อจ้าพี่น้องรอลวกเพราะว่าแม่ลินบ่เอาต้มในหม้อน้ำซุปแม่ลินจะลวกเอามันสิได้เปื่อยง่ายจ้ะ เราสิแช่น้ำไว้อีกคือเก่า ตอนเราสิ กินเราค่อยเอามาลวกต่างหากจ้ะ แช่ไว้เลย ตอนนี้พี่น้องเอ้ยเราสิมาตักฟอดออกเด้ออันนี้หมูนี่ น้ำซุปมันบ่ใสเราอันนี้ฟอดมันแบบว่า น้ำเลือดน้ำหยังหมูมันออกเนาะมันก็บ่น่ากินเราก็สิตักออกพี่น้องค่อยๆซอดออกเด้อตักออกจ้า ตักออกจนสิเบิดพู้นล่ะ เราก็ต้มไฟ ปานกลางไปหาอ่อนจ้าน้ำซุปเราเดี๋ยวเราสิมาปรุงเด้อบาดนี้ อ่ะ ระหว่างเราต้มน้ำซุปอยู่เนาะกว่าหมูเราสิเปื่อยเราก็สิมาเจียวหอมเด้อพี่น้อง เจียวหอม ให้มันเหลืองๆเราจะเราจะเจียวเองจ้าใส่ไปพร้อมกันเลยเด้อกับน้ำมันเด้อเอาพอส่ำนี้ เราก็สิคนไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ คนให้มันเหลือง แล้วก็เอาเกลือมาให้แม่นิดนึงลูกมาใส่หอมด้วย ใส่เกลือเล็กน้อยเด้อพี่น้องเพราะว่าเพราะหยังเพราะให้มันเพิ่มความความกรอบของหอมจ้ะ แล้วมันจะสิรสชาติดีขึ้น รสชาติมันสิแซ่บกลมกล่อมหอมเจียวเรา เราคนไปเรื่อยๆเด้อจนกว่ามันสิเหลืองเด้อ จ้าพี่น้องมันเหลืองแล้วเนาะเฮาก็สิเซาแล้วพอแล้วจ้า ไป เอาออกใส่ตะแกรงไว้จ้า จ้าเฮาต้มหมูมาได้น้ำซุประยะหนึ่งแล้วเนาะมันก็สิเปื่อยแล้วเฮาก็สิปรุงด้วยซอสกับซีอิ๊วขาวผสมกันแล้วจ้าพี่น้อง เอา ผงชูรสใส่จ้า สามวัน แม่ลินสิมาเฮ็ดพริกเผารอน้ำซุปเด้อพี่น้องเด้อบ่เฮ็ดหลายดอกเฮ็ดพอดีบักพริกมันมี หน่อยๆนึงเอา พริกป่นเด้อจ้าพริกป่นเข้าไป ระหว่างนี้คนก่อน ใส่น้ำมันหอย เข้าไปเลยจ้า ผงนัว ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำ ใส่ผงนัวนำเด้อพี่น้อง คนบัดนี้มันสิไหม้ ซีอิ๊วดำนิดนึงค่ะ ได้เลยจ้าพริกเผาแม่ลินกินกับ ก๋วยจั๊บญวนเรียบร้อยแล้วจ้า เอาปิดแก๊สเลยค่ะ นี่จ้า พอเลยสิมาลวกเส้นกันเลยจ้า เฮาลวกเอาเด้อเส้นเฮาบ่ไปใส่หม้อน้ำซุปเพราะว่าถ้าน้ำซุปเฮาเหลือเฮาก็เฮ็ดกินได้อีกจ้าเอาเส้นมาลวกอีกได้ เฮาบ่ต้องเอาเส้นไปใส่เฮาลวกเอาเพราะว่า เส้นสดมื้อเดียวมันก็สุกแล้วจ้า เฮามาเบิ่งเส้นแล้วเด้อพี่น้องเส้นเฮาก็สุกแล้วจ้านี่แม่ลินจะมาจับเบิ่ง มันสุกแล้วแบบนี้ใสๆเฮาก็เทใส่เลยจ้าเฮาก็สิไปปรุงแล้วเฮาสิตักน้ำซุปใส่เลยจ้า ใส่หอมเจียวค่ะ หอมเจียวเข้าไป หมูยอเข้าไป พริกเผาเข้าไปสูตรทำเองค่ะ แล้วก็ไปใส่น้ำซุปจ้าหลังจากเฮาปรุงแล้วเนาะเฮาสิมาตักน้ำซุปใส่เด้อจ้าพี่น้อง หัวไชเท้าใส่ด้วยค่ะ กระดูกหมู กระดูกให้มากระดูกหมูหลายก็ใส่หลาย เอาบาด พริกหอมใส่ก็เป็นการเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อกินได้จ้า เสร็จเรียบร้อยจ้าพี่น้อง ก๋วยจั๊บญวน อย่างแซ่บ ขอบคุณพี่น้องเด้อจ้าที่มารับชม อ่าขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนำเด้อพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้าพี่น้องสวัสดีจ้า